คุณผู้ชมคะ คลิปชุดเรือนรักร้าง หลังที่3มาแล้วค่ะ เรือนรักร้างในแต่ละเรื่องของเรา เป็นเรื่องจริง และนำสถานที่จริงๆมาให้คุณผู้ชมได้ชม แล้วก็หลอนมากๆค่ะ เรื่องนี้ก็หลอนไม่แพ้เรื่องที่ผ่านๆมาเลยค่ะ เรื่องราว ความหลอน และสถานที่จริงๆของคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ เรือนรักร้าง เรื่องที่3 EP นี้มีชื่อว่า เรือนไม้งาม ซ่อนความระทม บ้านไม้ร้างหลังนี้ เมื่อก่อนเคยเป็นบ้านที่ร่มรื่นน่าอยู่มาก เป็นบ้านของคุณศินีนาถและท่านปลัดณรงค์ เราขอเรียกสั้นๆว่าคุณนาถนะคะ คุณนาถเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 หากคุณนาถยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันเธอก็จะมีอายุ 58 ปี ส่วนสามีคุณปลัดณรงค์ ปัจจุบันอายุ 64 ปี เกษียณอายุแล้วค่ะ ผู้ที่เล่าเรื่องราวของคุณนาถกับปลัดณรงค์ให้เราฟัง ก็คือคุณป้าสิริพันธ์ พี่สาวของคุณนาถ และคนที่พาเราเข้ามาในบ้านไม้งามร้างหลังนี้ ก็คือคุณอนันต์ มีศักดิ์เป็นหลานเขยของคุณนาถค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ คุณป้าสิริพันธ์เล่าให้เราฟังว่า พ่อแม่ของคุณป้ามีลูกทั้งหมด4คน คุณป้าเป็นคนโต คุณนาถเป็นคนที่3พ่อของคุณป้าเป็นเกษตรกร แล้วก็ยังเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฐานะทางบ้านปานกลาง พอกินพอใช้ แต่ว่ามีที่ดินหลายสิบไร่ พ่อแม่จัดสรรปันส่วนที่ดินให้ลูกๆทั้ง4คน ที่ดินตรงที่สร้างบ้านหลังเกิดเหตุ พ่อแม่ยกให้คุณนาถ คุณนาถเป็นคนเรียบร้อย ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง ถึงแม้จะเรียนไม่ค่อยเก่ง แต่ก็เป็นคนขยัน คุณนาถเรียนจบเข้าทำงานเป็นเสมียนที่ว่าการอำเภอ และนี่คือที่ที่คุณนาถได้รู้จักกับปลัดณรงค์ ปลัดณรงค์เป็นปลัดหนุ่มเพิ่งจบใหม่ หน้าตาหล่อมาก เข้ารับตำแหน่งอยู่ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นปลัดหนุ่มแถมหน้าตาดี สาวๆหลายคนต่างหมายปองท่านปลัดณรงค์ แต่ท่านปลัดกลับมาชอบคุณนาฏหญิงสาวที่เงียบๆเรียบร้อย คุณปลัดจีบคุณนาฏแบบเข้าตามตรอกออกตามประตู จนกระทั่งทั้งคู่แต่งงานกัน คุณปลัดและคุณนาฏตัดสินใจสร้างเรือนหอ โดยที่ดินเป็นของคุณนาฏ คุณปลัดเป็นคนออกเงินค่าสร้างบ้าน ให้ชื่อเจ้าของบ้านเป็นของคุณนาฏ แต่งงานได้ปีกว่าๆ คุณนาฏก็ตั้งท้อง ลูกคนแรกเป็นผู้ชายค่ะ หลังจากนั้นอีก4 ปี คุณนาฏกับท่านปลัดก็มีลูกคนที่สอง คนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์แบบ มีความสุข อบอุ่น พ่อ แม่ ลูกชาย ลูกสาว จนกระทั่ง ชีวิตคู่เข้าสู่ปีที่12 ที่ผ่านมามีผู้หญิงมากมายที่มาชอบปลัดณรงค์ แต่ท่านปลัดก็ไม่เคยนอกใจคุณนาฏ จนกระทั่งผู้หญิงคนสุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลด ผู้หญิงคนนี้เข้ามาชอบท่านปลัด แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ ท่านปลัดเองก็มีใจหวั่นไหวชอบผู้หญิงคนนี้เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ของท่านปลัดกับผู้หญิงคนนี้เกินเลยถึงขั้นมีอะไรกัน แอบคบหากันจนคุณนาฏจับได้ คุณนาฏรับไม่ได้กับเรื่องนี้ เธอทะเลาะกับท่านปลัดณรงค์ทุกวัน ร้องไห้ทุกวัน ระแวงคุณปลัดทุกวัน คุณปลัดเองก็รู้สึกอึดอัด ครอบครัวที่เคยมีความสุข ตอนนี้มีแต่ความทุกข์ คุณปลัดกลับบ้านผิดเวลา คุณนาฏก็นั่งรอแล้วก็ร้องไห้ คุณปลัดกลับมาเห็นสภาพภรรยาที่นั่งรอร้องไห้ ก็หงุดหงิดออกจากบ้านหายไปหมดคืน คุณนาฏก็นั่งรอต่อไป แล้วก็ร้องไห้ต่อไป ไม่หลับไม่นอน ข้าวปลาก็ไม่ค่อยจะกิน เป็นแบบนี้อยู่หลายเดือน จนกระทั่งวันเกิดเหตุ คุณปลัดกับคุณนาฏก็ทะเลาะกันอีก คุณปลัดยืนยันว่าได้เลิกรากับผู้หญิงคนนั้นแล้ว แต่คุณนาฏเธอไม่เชื่อ คุณปลัดก็โมโห แล้วก็รำคาญ ออกจากบ้านหายไปอีก2 วัน คุณนาฏนั่งรอคุณปลัดด้วยความทุกข์ระทม จนเธอทนไม่ไหว ไม่สามารถทนอยู่ในสภาพนี้ได้อีกแล้ว เมื่อพาลูกๆเข้านอนแล้ว คุณนาฏตัดสินใจผูกคอตายบริเวณด้านหลังของบ้านติดกับห้องน้ำ ปลัดณรงค์กลับเข้าบ้านมาในช่วงเช้ามืด เปิดประตูห้องนอน เห็นลูกๆทั้งสองคนกำลังหลับอยู่ แต่ไม่เห็นคุณนาฏ ท่านปลัดเดินมาที่หลังบ้านเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ แต่ยังไม่ได้ทันเข้าห้องน้ำก็เห็นร่างของภรรยาผูกคอตายที่คือบริเวณหลังบ้าน ปลัดณรงค์ทั้งช็อกทั้งตกใจทำอะไรไม่ถูก ร้องเรียกคุณนาฏสุดเสียง นาฏทำไมคุณทำอย่างนี้ ปลัดณรงค์และญาติพี่น้องนำศพของคุณนาฏมาประกอบพิธีทางศาสนา คุณนาฏได้เขียนจดหมายลาตาย เนื้อความในจดหมายคุณป้าสิริพันธ์เล่าให้เราฟังว่าคุณป้ายังจำข้อความในจดหมายได้ดี น้องสาวเขียนพรรณนาถึงความทุกข์ระทมที่ได้รับและฝากฝังลูกๆทั้งสองคน ความรู้สึกของคุณปลัด ก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ รู้สึกผิด ตั้งแต่คุณนาฏเสียชีวิต ท่านปลัด ก็ดูแลลูกๆด้วยตนเอง เช้าไปส่งโรงเรียน เย็นรับกลับบ้าน อยู่กับลูกตลอดเวลา นอนกับลูกทุกวัน และไม่ข้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย หลังจากคุณนาฏเสียชีวิต คุณปลัดกับลูกๆ ก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านไม้งามหลังนี้ คุณปลัดเคยเล่าให้คุณป้าสิริพันธ์ฟังว่า ท่านได้พบเจอวิญญาณของคุณนาฏบ่อยมาก บางครั้งก็มายืนอยู่ในห้องมองลูกๆนอน บางทีก็เห็นวิญญาณของคุณนาฏนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้นอกชานบ้าน ตรงที่คุณนาฏเคยนั่งรอคุณปลัด แต่ที่เห็นวิญญาณของคุณนาฏบ่อยที่สุด ก็คือตรงบริเวณที่คุณนาฏผูกคอตาย หลังจากที่คุณนาฏเสียชีวิต คุณปลัดและลูกๆอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกประมาณ 3-4 ปี ท่านปลัดก็ขอย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด พาลูกๆไปด้วย ถึงแม้ทรัพย์สมบัติที่ทาง ที่เป็นของคุณนาฏทุกคนในบ้านในครอบครัวตัดสินใจยกให้ลูกๆของคุณนาฏ แต่คุณปลัดก็ยืนยันว่าจะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด แล้วบอกกับทุกคนในครอบครัวของคุณนาฏว่าถ้าลูกๆโตขึ้นบรรลุนิติภาวะแล้วจะให้กลับมาจัดการเรื่องมรดกของคุณนาฏ หลังจากคุณประหลัดและลูกๆย้ายออกจากบ้านไม้งามหลังนี้ไปแล้ว บ้านก็ถูกปล่อยให้รกร้าง นานๆพี่ๆน้องๆของคุณนาฏจะแวะเข้ามาดูบ้าง เคยมีเหตุการณ์ที่ขโมยแอบเข้ามา เพื่อที่หวังว่าจะขโมยข้าวของที่ยังคงเหลืออยู่ในบ้าน แต่ผลปรากฏว่าเจอดีเข้าให้ วิ่งหนีกันตกบันไดแขนขาหักหัวโน พอจับได้เอาตัวมาสอบถาม ผมยังตั้งชี้โดชี้เดอยู่เลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าขนหัวลุก สอบถามเจ้าหัวขโมยได้ความว่า พวกมันตั้งใจจะมาขโมยข้าวของที่ยังคงเหลืออยู่ในบ้าน รวมถึงอยากจะได้ไม้กระดาน ประตูหน้าต่าง อะไรที่พอจะเอาไปได้ ก็จะงัดแงะเอาไป จะขนหลายรอบก็ไม่เป็นไร พองัดประตูเข้ามาในบ้านได้ คนแรกส่องไฟฉายหาข้าวของ อีกคนงัดประตู อีกคนงัดหน้าต่าง แต่ยังไม่ทันได้เอาอะไรออกไป ก็เห็นวิญญาณของคุณนาฏยืนจ้องมอง ไม่ว่าจะวิ่งหนีไปทางไหน ก็เห็นวิญญาณของคุณนาฏอยู่ไปทุกที่ทุกทางในบ้านหลังนี้ เจ้าหัวขโมยคนแรกวิ่งกระโดดชานบ้าน ตรงที่เชื่อมระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้าน ตกลงมาแขนหัก อีกสองคนวิ่งหนีลงบันได ตกบันไดหัวโนถลอกปอกเปิกไปตามๆกัน มีชาวบ้านเข้ามาเก็บเห็ดในบริเวณบ้านของคุณนาฏ ก็เคยเห็นวิญญาณของคุณนาฏยืนอยู่ที่หน้าต่าง ก็พากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง คุณป้าสิริพันธ์เชื่อว่าวิญญาณของน้องสาวยังคงอยู่ที่บ้านไม้งาม รอคอยคุณประหลัดและลูกๆ คุณป้าสิริพันธ์บอกกับเราว่าบางทีคุณประหลัดและลูกๆอาจจะเป็นผู้ที่มาปลดปล่อยวิญญาณของคุณนาฏ คุณป้ายังคงรอคุณประหลัดและหลานๆกลับมาเพื่อจัดการเรื่องมรดกให้เรียบร้อย เพราะตอนนี้ลูกๆของคุณนาฏก็โตบรรลุนิติภาวะกันหมดแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นจะได้ทำบุญครั้งใหญ่ อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับคุณนาฏได้ไปผุดไปเกิด คุณอนันต์หลานเขยของคุณนาถได้พาเรามาที่บ้านเรือนไม้งาม แล้วก็ยังพาเราไปชี้จุดที่คุณนาถเสียชีวิตด้วย คุณผู้ชมคะ นี่คือบ้านเรือนไม้งาม หลังที่เกิดเหตุเศร้าสลดใจ ในอดีตบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่ร่มรื่นน่าอยู่มาก ก่อนเข้ามาในบ้าน เราก็ได้ทำพิธีบอกเล่าขออนุญาตเจ้าของบ้าน ถึงบ้านจะเก่า แต่ไม้ยังดูแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ตรงมุมห้องรับแขกก่อนที่จะเข้าไปห้องนอน เราเห็นโครงกระดูกสุนัข น่าจะตายมาแล้วหลายเดือน คุณอนันต์บอกกับเราว่า น่าจะเป็นโครงกระดูกของหมาจรจัดที่แอบเข้ามาในบ้าน แล้วก็คงป่วยตายอยู่ตรงนั้น แล้วคุณอนันต์ก็พาเราเดินไปที่หลังบ้าน ข้างๆห้องน้ำเป็นห้องโล่ง ด้านบนมีคือ คุณอนันต์บอกว่า ตรงนี้คือจุดที่คุณนาถผูกคอเสียชีวิต ตั้งแต่เข้ามาในเขตบ้านของคุณนาถเราไม่ได้รู้สึกกลัว แต่สิ่งที่รู้สึกก็คือ รู้สึกเศร้า ยิ่งมาเห็นจุดที่คุณนาถเสียชีวิต มันยิ่งรู้สึกเศร้าและหดหู่มากๆ ทีมงานบางคนถึงกับน้ำตาคลอเบ้า เราขอให้ดวงวิญญาณของคุณนาถไปสู่ภพภูมิที่ดี พ้นจากความทุกข์ระทม และทุกครั้งที่เราทำบุญ เราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ดวงวิญญาณทุกดวง ที่เราได้นำเรื่องราวของพวกเขามาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ